โอ้ นั่งเก้าอี้แม่เหรอ
เอาแม่นั่งเลย
เอาแม่นั่ง เดี๋ยวแม่นั่งสิ
แม่นั่งเลย เอาแม่นั่งตรงนี้ เดี๋ยวฉันดื่ม
เอาลูกมาได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ครับ มานี่ มานั่งกับพ่อตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวพ่อเป่าอย่างนี้ฮะอ่ะ หนูว่าแม่ก็ซื้อมาอีกแล้ว เดี๋ยวพ่อเป่าพัดลมก่อนสิ
นั่งเลย
ถูกเกินแล้ว
นั่งตรงนี้น้องจะได้
รอรถพัดลมหมด ไฟแรง
ฮะ
แรงเกินอ่ะ
แต่
กระทะมันไม่สุก
แต่ โอ้ ไฟไหม้
กังสองตัว
ไฟไหม้นี่จะ
ก็จะ
ได้ไก่ยัง เป่าได้ยัง
น้ำแห้งแล้วอ่ะ
น้ำเกินหรือหนูแม่
ลูกชิ้นนี่หนูก็จมแล้ว
นานแล้ว กินได้แล้ว
กินได้แล้ว ร้อนเหรอลูก
ร้อน เป่า เป่าก่อน
พยายามให้ใกล้อยู่ ลงเป่าไป
เขาบอกให้เขามาเป่ามาต่อเครื่องก่อน ไอ้เดี๋ยวมันสิเขารอตรงไหนเนาะ
เอาเถอะ
ก็เอาหน่อยเดี๋ยวลงช่วยๆ ไปเออ
เอา ไม่เป็นไร
มันหนูตีก็ชอบของมันก่อน ไอ้เดี๋ยวน้องมันต้องตีอยู่
ปิดลายขอจุ๊บทางเหรอ
เขาก็เปิดแค่เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนี่ไง
เดี๋ยวถ้าปิดพัดลม
ปิดพัดลมเนาะ ออก
ลองปิดครับ เดี๋ยวเปิดดูฟัง ถ้าไม่โดนก็
ไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมก็ปิด ไม่อยากยอมอ่ะ
ยอมตัว
ไม่ยอม
ปัดตัว ปัดตัว
โอ้โห
这过了都。
ใครน่ะ ทำไมร้องวันนั้น
น่ะ เออ กันหน่อย กันสุกุเนี่ย
ว่าจะกินอันนะ
อันนี้เหรอ
เอาพ่อเป่าก่อน เอาพ่อเป่าก่อน เอาพ่อเป่า เป่า เอาพ่อลุงให้เป่าสิ เป่าหมุนหมุน เป่า เป่า พ่อลุงนี่เป่าแรงให้มันกับ
ปุ๊บ เปิดรถก่อนเนาะ เสื้อสลัด
ได้ ไม่เป็นไร
ไม่จริงว่าเดี๋ยว
ไม่จริง
เป่าไฟ
เราเปิดเสียงเราก็ได้
เปิดเสียงเราต่อ ถ้าเปิดไฟเปิดเสียงเราต่อ
เปิด
แม่เปิดเสียงแม่
เปิดไปที่สีเขาโดนไฟนั่นแหละ Tau tod tam
Nyiab tag.
Kuv nyiab tag
Yuav tsum muaj nab mas na, tab kuv tuaj tas koj yuav tso tso tso.
Kuv nyiab mas, kuv nyiab mus lawm.
Qab tag,
kuv nyiab
muab qab tag yuav puas zoo tes muab cov kaj pem toj.
Muab peb nab mas ntiuv tau.
Cov pob ntom mus qab tshaj.
พ่อทำอันนี้ให้หน่อย
อันไหน เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ทำตรงนี้ให้หน่อย
เออ เดี๋ยวพ่อทำให้ครับ
เป่า เป่าให้หน่อย เป่าให้หน่อย
เอามาที่พัดลม
พัดลม เอาไม่เอาพัดลม
เอาพัดลมเบาๆ สิลูก เอาพัดลมเบาๆ Ntxaus coob luaj. Muab tso hov ci tas.
อันนี้ผักกระต่ายเหรอ กระต่ายที่เด็กๆ กินเหรอ เอาพ่อทอดไข่ให้ลูกกิน พวกคุณกิน คุณกิน
กินเลย ร้อนไหม
ไม่ร้อน อร่อย
อร่อยนะ
ไม่อร่อยอ่ะ ก็จะกินตรงนี้
เดี๋ยวพ่อทาน
อย่าไปได้
ไม่ร้อนแล้ว ไม่ร้อนแล้ว จากแล้ว ลองกิน พ่อกินเพี้ย ลูกกินไหม
แม่กิน แม่กิน
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดเหรอ
เผ็ด
ขอน้ำแข็งตัวน้ำมันลูกนะ
Muab ua zoo xoj peb lub kov
แรงเกิน
แล้วขอน้ำแข็งอ่ะ
พ่อมันเสียบไม่ได้ล่ะ มันเสียบไม่ได้ มันเสียบไม่หมดสิ เอาพ่อเอาไปเป่าเลย
อันนี้เยอะแล้ว
นี่ก็คือชิมข้าว
อันนี้มันร้อนนะ เอาไว้นะ
เด็กๆ อะ
เด็ก
เด็ก
เด็กไม่กลัว Cov no kub kub os, muab tso mus tuaj kawg txog rau nws tub.
ไฟแรงไปหน่อย
แรงกว่านี้มีเยอะ อยู่เนี่ย Tuaj txhob me tsis ntxeev.
ผมเพิ่งใส่เพื่อแต่สิไฟแรงอะ ไฟแรงเลย สุกไวมาก แต่สุกแล้วแป๊บเดียว
Laub txoj tuaj, peb cov txoj no txaus.
มันได้อะ
แรงก็ต่อน้ำมัน
มันนับไม่ได้ มันไม่ได้อะ พ่อช่วยจับหน้าหน่อย
มันน้ำมันร้อนลูก พ่อเป่า
วิ่งยิบยิบยิบ พ่อเป่านี่ก่อนไหม ลองกดแถวก่อน กดแถวตรงนี้ก่อน ท่านเป่าก่อน
อันนี้เผ็ด อันนี้หวาน
เอาเหรอ Neb tsis noj vub xej, neb tsis tau vub xej li.
อันนี้ซุกี้หมูกระทะเผ็ด อันนี้เผ็ดมาก
อันนี้เหรอ
อันนี้เผ็ด
แม่เป่าตัวฮะ
ว่า
ให้มันร้อนแบบนี้นะ
ไม่เอามีดมา
แม่เอาเป่าก่อน
มีดเอามาไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
เอาพัดลมแรงๆ ก็จะได้เป่าได้
Tshua qhov muag kuv tawm mus xwb.
เอาผักใส่อ่ะ ไม่รู้กระทะหรือเปล่า
มันไม่ร้อนหรอ
ใส่ผักกินได้อะพ่อ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ต้องมาไป เดี๋ยวต้องวางมา ต้องวางไปเอามีด ไม่ต้องไป
Tsab pas mus muaj phim na.
Muaj phim los?
ต้องวางมาแล้ว
มาแล้วเหรอ มาแล้วใช่ไหม
ระวังจะม้วนรวย ต้องก็ตัดให้ รวย
นี่เหรอ
ผักกาดขาว
Tso no tuaj
ผักกาดขาว
เดี๋ยวเย็นๆ ลูกกินเลย เอาไว้เย็นๆ ลูกกิน Muab ผักใส่เลย
เอาผักใส่เลย เอาผักแล้วไปจะไปกิน โอ้ย อยากกับกล้วย
เย็นๆ ก่อน
ลองทำจังเลย ทำมาละ
อ้าว กินไหมเห็ด
เห็ดเหรอ
เห็ด
เห็ด เขาไม่อยากกิน ไม่อร่อย
อ๋อ ไม่อยากกิน เอาให้พ่อกินลูก
ชอบกินจัง ร้อน
ชอบกินอะไรลูก
ไม่อยากเอา
ไม่อยากเอาเห็ด เอาไม่เอาให้พ่อกิน
เอาพ่อเอาเลย จะเอากินเลย อร่อยนะ เอีย
Kuv kuv tus tub pas tsa poj tshuaj.
เอีย
Muab phoj ua yees yees kom. ตัวนี้ไม่เย็น อันนี้ไม่ร้อนละ อันนี้ไม่ร้อน
ไม่ เขาจะเอาไส้กรอก ไส้กรอก กรอบที่มันเป็นได้ เอา
ค่ะ เชียร์ละ แชร์ไปไหน ถ้าเขาจะ มาจากไปเศร้าเนาะ แชร์เลย จะไลฟ์กับถ้าเขาจะ
ตู้แมลงตก
เอาไปช่วยเก็บ เอาทำไมมันตัวเถอะ ตัวปึ๊บมา อ่ะ แม่ทำไม่อิ่มเลย
จะอิ่มยัง คุณบุญอิ่มยัง
ยัง
เครื่องปรุงยังไม่อิ่มเหรอ สาว กูบอกเลยกู โอ้ย
ได้อยู่
อิ่มยัง เต็งอิ่มเหรอ
อิ่มแล้ว ไม่กินแล้วนะ
เดี๋ยวคนตก
อาม่าก็จะกินน้ำแข็ง
จะกินน้ำแข็ง อยู่ที่หลังพ่อนั่นน่ะ บอกพ่อเอาให้
พ่อไม่กินแล้ว พ่อจะไปนอนแล้ว
พ่ออิ่มแล้วเหรอ
พอแล้ว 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 อย่าเอาเยอะ
ก็เลยอิ่มก่อนเลย พ่อจะหาสีส้มตังอ่ะ
ทำเย็นๆ ก่อน ทำเย็นๆ สตรอเบอรี่
พ่อใส่น้ำนิดนึง Poob txhob noj. Cov muab cov nceb ko los thiab, cov tej tug loj loj ko.
ไป เราไปนอนกัน
กินน้ำอีก เอาหมดแล้วว่ะ
เดี๋ยว
เอา เอาไส้กรอก
Koj phob noj nraum nraum mas koj phob thoob xwb.
Noj thoob xwb, noj teeb tag.
Koj noj nraum nraum koj
เนี่ย เนี่ย
เนี่ย ไส้กรอกมีนี่ลูก
กินละ จะกินน้ำ
น้ำ
กินน้ำก่อน แล้วก็
ไป เราไปนอนกันไป
ไม่